สวัสดีครับ ที่นี่พระนาดูนอุทยานพระนาดูนทะลุมิติครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับ ทางเข้ากำลัง เทสทดสอบพ่นไอละอองไอน้ำอยู่ครับ ช่างกำลังทดสอบแล้วก็ เปิดให้บริการประชาชนพุทธศาสนิกชนทั่วไปเข้ามาถ่ายรูป เก็บภาพความงามของโขดหินนะครับ ที่สร้างรังสรรค์ขึ้นมาใหม่นะครับณ พระบรมธาตุนาดูนนะครับอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม เป็นอุทยาน พระนาดูนทะลุมิติปาร์คนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอนาดูนนะครับ แมกไม้นานาพันธุ์ก็ปลูกไว้ แซมกับโขดหินแล้วก็ พระพุทธรูปจำลองนะครับ พระจำลองมี ทั้งทั่วอุทยานเลยนะครับ ให้ทุกท่านได้มารับชม แล้วก็ถ่ายรูปความงามตาม แบบฉบับของ พุทธศาสนิกชนนะครับ เข้ามาถ่ายรูปได้นะครับ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ บริการให้ เขาชมฟรีครับไม่ได้เสียค่า
พ่นทันอยู่ด้วย ทันอยู่
ใช้จ่ายยังไงนะครับ นี่ครับ พนักงานกำลังปลูกต้นไม้นะครับกำลังเริ่มติดเริ่มเขียวกันแล้วนะครับ โขดหินความงามก็สรรสร้างรังสรรค์ขึ้นมาใหม่นะครับ แต่งแต้มสีสันให้ ดูสวยงามอุทยานทะลุมิติอีกครับ ชื่ออุทยาน พระนาดูนทะลุมิติปาร์คนะครับ ตั้งอยู่พระบรมธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับ เชิญทุกท่านที่มาท่องเที่ยวจังหวัดมหาสารคามก็เข้ามา สักการะบูชาพระบรมธาตุนาดูนแล้วก็เข้ามาถ่ายรูป ที่ อุทยานพระนาดูนทะลุมิติปาร์คนะครับ เราจะเก็บภาพความงามให้ทุกท่านรับชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเป็นพระ จำลององค์ใหญ่นะครับ มีแมกไม้นานาพันธุ์ปลูกขึ้นมากำลังเริ่มเขียวชอุ่มนะครับ อีกหน่อยมัน ไม้พันธุ์ติดก็จะมีความงาม ของ อุทยานอยู่ครับกำลังนี่ครับพระใหญ่มากครับพระพุทธรูป พระจำลองพระแผงครับ นี่ครับกำลังเริ่มติดเริ่มเขียวนะครับ เชิญทุกท่านนะครับ มาเที่ยวมาถ่ายรูป เก็บไว้ใน Instagram ใน Facebook ใน YouTube นะครับ ได้นะครับ ที่ อุทยานพระนาดูนทะลุมิติปาร์คนะครับ อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับกำลัง มี มาก่อตั้งในภาย ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ จะทำให้เสร็จก่อนงานพระธาตุนาดูนระหว่างวันที่ 8 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ งานจะเริ่มวันที่ 8 นะครับ งานพิธีเปิด ทุกท่านก็ มาเที่ยวงานก็มาแวะถ่ายรูปที่ อุทยานพระนาดูนทะลุมิติปาร์คนะครับ ได้นะครับ นี่ครับกำลังเดินพาท่านผู้ชม ชม รังสรรค์ความงามนะครับ นี่ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับในร่มครับ ต้นไม้งามตาครับ มีผลสีทองนะครับ ช่างก็กำลังรื้อนั่งร้านอะไรเก็บออกอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จวันนี้นะครับ เชิญทุกท่านนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ ที่อุทยานพระนาดูนทะลุมิติปาร์คนะครับอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับ มาสักการะบูชาองค์พระบรมธาตุนาดูนมางานพิธีเปิดพระ งานนมัสการพระธาตุนาดูนแล้วก็แวะมาถ่ายรูป ที่ อุทยานพระนาดูนทะลุมิติปาร์คนะครับ นี่ครับทางเข้าจะประมาณนี้นะครับ มีซุ้มประตู แล้วก็มีพ่นละอองน้ำนะครับ ความงามเย็น ชุ่มฉ่ำตานะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ แวะมาเที่ยวได้นะครับ ทุกท่านครับ เริ่มเปิดให้ ถ่ายรูปกันแล้วนะครับ ที่ บริเวณองค์พระบรมธาตุนาดูนนะครับอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่ครับเบอร์โทรช่างที่มารังสรรค์ความงามครับ นี่ครับเป็นป้ายทางเข้าใหญ่ๆเบ้อเร่อเลยครับ อุทยานพระนาดูนทะลุมิติปาร์คครับ แต่ถ้าเป็นนักคุยกับก็เดิม